เปิดยอดกฐินวัดเจดีย์ไอ้ไข่ ยอดกฐินครูบาไก่วัดป่าหินฮาว สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสมพร Channel สื่ออิสระ ยอดกฐินปี 63 วัดเจดีย์ไอ้ไข่ เมื่อวันที่ 18 ตุลาคม 2563 มีการนะครับถวายยอดกฐินนะครับที่วัดไอ้ไข่นะครับ เป็นเงินจำนวนนะครับเป็น 56 ล้านนะครับ 552,782.69 บาทนะครับ ส่วนยอดกฐินสามัคคีวัดป่าหินฮาว ปี 2563 นะครับ ทั้งสิ้น 372,739 บาทนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดรูปกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากแอดนะครับ แอดก็จะหาข่าวสารดีๆมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคย สวัสดีครับ